โดนครับ โอ้ยเห็นหรือเปล่าเนาะ กัดอยู่ใกล้ๆเองครับ ปลาช่อนนะครับ กัดสายแก้คันนะครับตัวนี้ โอเคครับโอ้ย อ้วนทีเดียวครับ ลำบากนิดนึงนะครับ ที่มันชัน นี่ครับ ไม้เดียวเองครับ สายแก้คันนะครับตัวนี้สายแก้คันสีดำ อาจจะไม่เห็นตอนกัดนะครับเพราะว่ามันเข้ามาใกล้ครับ ผมตั้งกล้องไว้ไกลไปหน่อย โอเค สายแก้คันนะครับสีดำ สุดยอดเลยครับ